สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านหลังใหม่ อีกหลังหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งก่อสร้างเสร็จ และก็ทางเจ้าของบ้านได้กรุณาได้ส่งภาพมารีวิวให้ได้ชมกัน หลังนี้ก่อสร้างที่จังหวัดสงขลาครับ ก็เพิ่งเสร็จไปหมาดๆนี้เองนะครับ ก็ กำลังอยู่ในช่วงเตรียม การปรับภูมิทัศน์รอบๆบ้านให้น่าอยู่อาศัยมากขึ้น ภาพโดยรวมนั้นทำออกมาได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ ทั้งในเรื่องของการตกแต่ง การเลือกใช้วัสดุ รวมถึงเรื่องของการใช้สี ที่ค่อนข้างดูเนียบมากๆนะครับ จากภาพงานก่อสร้างภายนอกนะครับ ก็จะเห็น มีบางส่วนที่ถูกดัดแปลงแก้ไขจากแบบบ้านมาตรฐาน ก็อย่างเช่น การสร้างระเบียงด้านหน้า ห้องนอนด้านบนนะครับ ซึ่งก็ช่วยทำให้ ได้บ้านที่มีรูปทรงที่สวยงามมากขึ้น แล้วก็ใช้ประโยชน์ในการนั่งเล่นพักผ่อน หรือว่าชมวิวรอบๆตัวบ้านได้ ในส่วนภายในก็ กำลังอยู่ในช่วงงานตกแต่งนะครับ มีการวางเฟอร์นิเจอร์แล้วบางส่วน แต่ก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเจ้าของบ้านท่านได้ ทำการตกแต่งภายนอก แล้วก็จัดสวนรอบๆบ้าน การปรับภูมิทัศน์รอบๆบ้านเสร็จเรียบร้อยก็จะ ได้ถือโอกาสนำภาพมาให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของบ้านไปอย่างสูง สำหรับภาพที่ส่งมารีวิว และท่านสามารถที่จะติดตามการรีวิวแบบบ้านหลังอื่น ได้ในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมากๆครับ สวัสดีครับ